กราบสวัสดีค่ะป้าเขตค่ะ
จ้าสวัสดีจ้
สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะส
า
เกด
วัสดีค่ะคุณยายเกดค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเขตเนาะค่ะ เพิ่นฝันจนตกใจค่ะ ตื่นขึ้นมาขั้วสิเลยบ่คุณปะ
เออขัวใส่โทรศัพท์เลยยังว่า
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเขตเพิ่นสิฝันแนวใดก็
โอ้ยกูฝันตัวนี่ว่า
ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายค่ะ ฝันมาจังไดคุณยาย
ฝันว่าอันไปกับเด็กน้อยย่างไปพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำนะ
ค่ะ
ว่าอากาศมันร้อนพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำก่อนหูกระตาไปนำ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาโทรศัพท์ใส่กระตา
ค่ะ
ในความฝันนะ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์ใส่กระตาบัดนี้ก็เอาว่างไว้ฟังห้องก็ลงไปน้ำห้องหูจักมันก็บ่แม่นหลานเจ้าของดอกหูแต่ว่าเป็นเด็กน้อยเล่นน้ำแซวแซวอยู่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็ลงไปน้ำบัดนี้พาลูกพาหลานอยู่ในน้ำถึงเติบบัดนี้ก็ขึ้นมาบัดนี้ว่า
ค่ะ
ไปถอลูกหลานไปเมื่อมันอันค่ำแล้วว่า ในความฝันน่ะนะ
ค่ะ
อืม
ส่วนลูกหลานมา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปหิวกระตาก็ไปเบิ่งโทรศัพท์แน่เด็กน้อยทางไหนล่ะมาหักโทรศัพท์แม่ใหญ่ถิ่มบัดนี้ว่า
อื ม
หักก็หักมองแม่ใหญ่สิซัดแบตสำนาเฮ็ดจังไดบาดนี่คือสิมีเงินซื้อใหม่เนาะบาดนี้เนาะ
ค่ะ
ในความฝันหูซื้อก็เสียใจหลาย <laughs> ว่าเด็กน้อยน่ะมันหักโทรศัพท์ถิ่ม
ว่าเด็กน้อย ค่ะ
ก็หิวกระตาแล้วก็ถือโทรศัพท์มาจังซี่ล่ะ โอ้ย มันก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่ามันหักมองสัตว์เบ็ดตีละบาดนี่ว่า <laughs> เว้ามา
อืม
นำทางนะในความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ฮักมองสัตว์แบดคือว่าฮัก
หักมองก้นมันออก
ฮักก้นเนาะ
เออหักก้นมันออกมันยั่งแต่ทั้งหัวมันจะสินะในความฝันน่ะมันหักทั้งก้นทิ่มหักก็หักทั้งก้นมองเฮาสิสัตว์แบดสำนาเฮาว่าในความฝันนั่น
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เล็กหน่อยกับเล็กหน่อยผู้ชายเหรอคุณยาย
เด็กหน่อยมีแต่ผู้ชาย
อืมไปอาบน้ำ
4 ปี5 ปีนี่แตกสวดอยู่ยังวะ
ค่ะ
มีแต่เด็กหน่อย
ค่ะ
บัด
คุณยายก็เสียใจแห้งซั่นบ่
เสียใจแห้งยังว่าถือโทรศัพท์ยางมาเสียใจแห้งในความฝันว่าแต่มันเป็นอีหลี
ค่ะ อืม
บาดนี้หัวเมื่อขึ้นมาห่วยมาซ่าเบิ่งโทรศัพท์ว่ากูฝันตัวนี่
ยังคือเก่าอยู่ตัว
ค่ะ
ยังคือเก่าอยู่ตัวนี่วะ
นี่ว่าติ ค่ะ <laughs> เออ
หัวเมื่อขึ้นว่าโอ๊ยกูเสียใจเว้ยว่ะ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
หัวเมื่อขึ้นยังเสียใจอยู่เลยเดียวนี่
ค่ะ
ว่าจำใส่บ่ได้บ่
ว่าแต่มันใส่บ่ได้ว่าแต่เป็นอีหลีนะในความฝันนั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จับมาเบิ่งว่ากูฝันตัวนี่มันบ่แม่นอีหลีตัวนี่ว่าว่าแต่มันเรื่องจริงว่ะคิดว่าผู้เดียวเจ้าของนางบ่ปากดอก
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่เบิ่งก็นอนกดอยู่ก็อยู่
ไปอาบน้ำก็ไปอาบกับเด็กน้อยว่าติ
โอ้ยไปอาบก็เด็กน้อยยังว่ามีแต่เด็กน้อย
อืม อืม
บ้านมีคนเฒ่ามีเฮาผู้เดียวน่ะน้องน่ะแม้แต่เด็กน้อยลูกหลานเบิดจักมาแต่ทางใดลูกหลานก็ยังว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หากบ่แม่นหลานเจ้าของมันมีแต่เด็กน้อยทั้งอื่นมานะ
ค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยก็มีชีวิตอยู่เลยเนาะ
หูเมื่อ แม่นมีชีวิตบ่ทุกคนหาวโรงแรงโรงแรงมีแต่คนแข็งแรงเด็กหน่อย
อืมค่ะ
แต่เด็กหน่อย เสียงเด็กหน่อยผู้ชายแหละแซ่บๆอยู่
ค่ะ
แต่ว่าคุณยายได้จูดหาบ่ว่าไผหักของคุณยาย
ก็ถามอยู่ว่าไผน้อมาหาของแม่ใหญ่ติ๋มน้อ อันผู้ใดล่ะมาหาโทรศัพท์แม่ใหญ่หักออกครึ่งหนึ่งน่ะหักก็หักทั้งหมอง ก้นมันหมองยายสิซาดแบดว่าเด็กน้อยม่วนน่ะมันก็บ่มีคนปาก
ค่ะ
มันก็พักกันแลนแซวแซวแซวหนี
อืม
คือกัน
เพิ่นอยากเพิ่นมีความคิด
เออบ้านนี้ความฝันเฮาก็ย่างมาเฮือนก็ว่าเฮามาเฮือน
ค่ะ
บ้านเฮาก็หูเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาว่าแต่มันเป็นเรื่องจริงเฮาก็เสียใจหูเมื่อยังเสียใจอยู่ได้จังว่า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่มันแม่นอีหลีว่าแต่เป็นความจริง
ค่ะ ตื่นขึ้นมาโล่งอกเลยเนาะคุณยายเนาะโอ
ว่าโอ๊ย โล่งอกเลยบาด้
ค่ะ
โอ้กูฝันตัวนี่ว่า <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวเจ้าของในใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ยายก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ได้ฝันยาวดอก
หักเคิงเลยเนาะ
หักเคิงออกทั้ง หมองเฮาสิเสียบแบตสัตว์นั่นเพิ่นหักออกทั้งนั้นล่ะเด็กน้อยน่ะ
ค่ะ บาดนี้เบอร์โทรศัพท์ของคุณยายตัวใดคุณยาย
เบอร์โทรศัพท์บ่
เอาหักเคิง
เอา
หักเคิงสิเอาเคิงหน้าหรือเคิงหลัง
ห่วย คันคุณยายนั่นคุณยายเอาเครื่องหลังที่แล้วเนี่ยมันหักเครื่องหลังออกเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ยายก็เอา762เครื่องหลัง
โอ้ 762ค่ะ
ค่ะ
762
เคิงหลังเนาะ
ยายเอาเครื่องทางหลัง ทางหน้ามันก็ 080
762
เพราะว่าก็หักครึ่งครึ่ง
ทางหน้า
ก็หักเครื่องออกเออเครื่อง
หลังเนาะ
อืมว่า
กลางยังวะ
หน้า
เคิงกันเนาะ
หน้านี่ 080
หน้าใน080
อืม
80โอ้ค่ะ
แต่อยู่กลางก็จะตีไปหลายตัวมันก็คือเก่าล่ะ
ค่ะเอาแต่เครื่องหน้ากับเครื่องหลังเนาะ
เอาแต่เครื่องหน้าก็เครื่องหลังก็พอเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ตื่นขึ้นมาก็ดีใจเลยเนาะคุณยายเนาะ
ห่วย ตื่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าในใจยังเสียใจอยู่
ค่ะ
<laughs> ว่าแต่มันเป็นอีหลีจังวะ
คิดอีกก็ยังดีใจว่าโทรศัพท์เจ้าของบ่ทันได้พัง
โอ้ย เออ <laughs> นี่นะฝันบางคนสิแจ้งได้
ค่ะ
ค่ะ
เดียวนี่ ฝันที่ลูกหนึ่งเข่านะ
ค่ะ
โอ
เว้ย
ค่ะ
เอาฝันนั่น
้ค่ะ
เอาว่าโอ้ยเอาว่ากูฝันตัวนี่กูว่าตันเป็นอีหลีว่าโทรศัพท์เอาอยู่กันมาโทรศัพท์กูก็ย่างอยู่ตัว
<laughs>
ค่ะ
แต่ว่ายายก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ล่ะเลขขายมัน
ค่ะโอ้ 762นี่ก็ถือว่าเป็นเลขที่งามเนาะคุณยายเนาะ
762 แม่น ยายซื้อ
080นี่ก็ได้คือกันเนาะ
กะแม่นกะงามเพื่อกันเด้080
ค่ะ
แม่น
นี่ก็เป็นเลขงามเพื่อกันเด้
ค่ะบ่แน่ บ่แน่ก็อาจจะมาก็ได้
แม่น
08นี่เนาะ
แต่ว่าย่านมันมีเป็ดมาอีกอยู่ดอกงวดนี่
ค่ะ ติด8บ่คุณยายงวดนี้คิดว่า
คิดว่าสิมาอยู่เป็ด
อื
คิดว่าเป็ดสิมาอยู่งวดนี่
ม ค่ะ
ค่ะ
8นี่ติดมาเนาะมาตรงกับเลขโทรศัพท์พอดีเนาะหักครึ่ง
ติดมาอยู่เป็ด แม่น แต่ว่ายายก็สิซื้ออยู่
ค่ะ
ซื้อเสี่ยงโชคไว้อยู่
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติม
บ่ บ่ บ่มี
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณยายได้หลายเนาะค่ะ ที่มาแบ่งปันความฝัน ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะ762ค่ะเป็นเลขท้ายโทรศัพท์ของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะเลขหน้าก็080ค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขหน้าเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่2พฤษภาคมค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชมคุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยค่ะท่านผู้ชมหักเคิงโทรศัพท์คุณยายเค้กถิ่มค่ะท่านผู้ชมหักขาดเคิงเลยว่าซั่น คุณยายเพิ่นก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเลขท้ายโทรศัพท์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะบ่เลขหน้าก็เลขท้ายเพิ่นว่าก็เลยเอาเลขหน้ามาให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขทางหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขทางท้ายนี่ก็คือ762ค่ะเลขหน้านี่ก็080ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ